สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kareemah Tehkoh รหัสนักศึกษา หกสองสองศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามเก้าเก้า ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอตารางค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของผลกระทบจากการเล่นเกมออนไลน์ประเภท เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จากตารางที่ สิบหก แสดงถึงผลกระทบจากการเล่นเกมออนไลน์ พบว่าการเล่นเกมออนไลน์ประเภท เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มีผลกระทบด้านความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนมากที่สุด เอ็กซ์ บาร์ เท่ากับ สามจุดสามห้า รองลงมามีผลกระทบด้านความสัมพันธ์ในครอบครัว เอ็กซ์ บาร์ เท่ากับ สามจุดสองหนึ่ง และมีผลกระทบน้อยที่สุดอยู่ในด้านการศึกษา เอ็กซ์ บาร์ เท่ากับ สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับการกระจายของคะแนนข้อมูลจะพิจารณาจากค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดแปดเก้าแปด ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสี่ หมายถึงอยู่ในระดับกระจายมากค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ